ปุ๊เปิง เปิงอีกเส้นหนึ่ง โอเคมีใครรออยู่ไหมจ๊ะ เอฟ เจ ห้าสิบแปดฝากให้มีหลังบ้านปักหมุดหน่อยเด้อ
กำลังตักค่ะ
ครับผม
งานนี้เป็นงานกระโปรงวูนะคะ
อ่า
พันเก้า
โอเค โอ้พี่ดูชั้นผ้างานสวยมากนะ
ใช่ค่ะ
ใช่งานสีสวยเลย สีสันออกสีสันออก นี่พี่ กดเพิ่มเติมด้านบนก็ได้จ้ะ โอเค มามามา สำหรับลูกที่สองสำหรับช่วงเช้าวันนี้นะพี่นะ จ่ายมิตรวันก็จะเป็นรหัส เอฟ เจ แปดสิบห้า เป็นงานกระโปรงงูน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโล น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลนะพี่นะพี่ฟังราคาดีๆราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพี่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นและยังไม่พอ ยังไม่พอใช่ไหมลูกรีวิวเราแจ้งกับลูกค้าตลอดอยู่แล้ว ถ้าเกิดพี่สามารถโอนชำระในรายได้มีส่วนลดให้อีกห้าร้อยบาทแล้วกับกระสอบนี้เหลือเพียง สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นจ้ะพี่งานกระโปรงวูนะน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลเราเริ่มโชว์ได้เลย เริ่มโชว์ได้เลยเอออย่าแย่งดิ อย่าแย่งดิ
มันสวยอ่ะ
งานสวยๆเลยพี่
ทักทายนะ
ได้ได้ครับผม สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้าลูกค้า สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับผม นี่พี่งานสวยๆแบบนี้เลย งานกระโปรงวูนะพี่นะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะจ๊ะ เอฟ เจ แปดสิบห้า กระโปรงวูน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลราคา สองพันเก้าร้อย บาท เพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพี่ แล้วก็กระสอบรีวิวนะมีส่วนลดให้ด้วยห้าร้อยบาท ถ้าพี่โอนชำระในไลน์ได้นะจ๊ะพี่นะกระสอบนี้เหลือเพียง สองพันสี่ร้อย เท่านั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อู้สวยอ่ะดูดิ งานสวยมาก
ได้ครับ
ใช่ งานสวยๆแบบนี้เลย
โหยอยู่นี่
หัวอยู่ดิ นี่พี่ เอาลืมปล่อยรหัส ซี เอฟ งานสวยมาก
อ่า
สำหรับรหัส เอฟ เจ แปดสิบห้า นะพี่นะ เอฟ เจ แปดสิบห้า งานกระโปรงงูน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลใครอยากรับกระสอบรีวิวพิมพ์ for fun ห้าสิบห้า มาให้น้องได้เลย
ฟอฟันห้าสิบห้าครับ
for fun ห้าสิบห้าจ้ะพี่สำหรับใครที่อยากรับกระสอบรีวิวนะพี่นะ พี่จะได้ทุกตัวที่น้องโชว์ณตอนนี้เลย นี่พี่งานสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลย for fun ห้าสิบห้า มาแล้วครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ให้พี่ดูอีกหน่อยนะพี่นะ ขออนุญาตโชว์ให้ดูอีกสักนิดนึง
ให้พี่ได้เห็นงานก่อน
ใช่ตอนนี้ลูกใหม่มีใช่ไหมจ๊ะแอดเค้ก
มีค่ะ มีสิบสองก็สอบ
โอเคสำหรับใครที่อยากรับกระสอบใหม่นะพี่นะไม่ทันลูกรีวิวไม่เป็นไรสำหรับใครที่อยากรับกระสอบใหม่พิมพ์ อะไรอ่ะ
เอฟ แปดห้าครับ
มองไม่เห็นน่ะขยายหน่อย
ขยับไม่ได้
อ๋อใครอยากรับรับกระสอบใหม่ใช่ไหมพิมพ์
แปดห้า
เอฟ แปดสิบห้า เท่ากับจำนวนที่พี่ต้องการเข้ามาได้เลย
ครับผม
โอ้งานสวยมากอะพี่ งานสวยมากน้องบอกเลย ตอนนี้ก็จะใช้เป็นระบบดูดอัตโนมัติเหมือนเดิมนะพี่นะอัตโนมัติ <laughs> จะเป็นระบบดูดอัตโนมัติเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่พี่ไม่ว่าจะเป็นการ ซี เอฟ สินค้าหน้าไลฟ์หรือว่าจะเป็นการเปิดจองสินค้าก็จะเป็นระบบดูดอัตโนมัติ <laughs> มันติดอยู่ในหัว งานสวยๆแจ่มๆเลยพี่ กระสอบรีวิวไม่ว่างแล้วนะจ๊ะกระสอบรีวิวเป็นของพี่พี่แก้วใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะ ใช่
แก้วมาลัก
โอเค บอกเลยพี่แก้วได้งานไปสวยมากพี่ สวยมาก มีใครอยากรับลูกใหม่ไหมจ๊ะ ใครไม่ทันกระสอบรีวิวไม่เป็นไรนะจ๊ะพี่ใครอยากรับลูกใหม่พิมพ์ เอฟ แปดสิบห้า เข้ามาได้เลย เอฟ แปดสิบห้า พิมพ์เข้ามาได้เลยจ้ะพี่นี่งานสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลย งานสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ โหแต่งานสวยจริงอันนี้ว่าไม่ได้คืองานสวยมาก เอฟ เจ นะพี่ป้าย เอฟ เจ ใครรองาน เอฟ เจ อยู่อันนี้เอามาเปิด ให้อีกแล้ว หลังจากเมื่อวานก็เปิดจองเนาะแล้วก็บอสก็เอามาไลฟ์ให้ด้วย งานสวยมากพี่ ใครอยากรับลูกใหม่นะพี่นะ เอฟ แปดสิบห้า เท่ากับจำนวนที่พี่ต้องการได้เลยจ้า
ใช่ครับ
สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะพี่นะงาน เอฟ เจ แปดสิบห้า กระโปรงวูน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลเด้อ แต่ลูกรีวิวไม่ว่างแล้วต้องบอกอย่างนี้ลูกรีวิวไม่ว่างแล้วตอนนี้จะมีว่างเป็นลูกใหม่นะจ๊ะ จะมีว่างเป็นลูกใหม่นะจ๊ะพี่สำหรับใครที่อยากรับพิมพ์ เอฟ แปดสิบห้า เท่ากับจำนวนที่พี่ต้องการเข้ามาได้เลย โอ้งานสวยมากอ่ะ
พิมพ์มาเลยพี่งานสวยมาก
<laughs> งานสวยมากเลย ออกแนวแฟชั่นเยอะนะเอาจริง
ราชน
เหมาะกับทุกทางช่องทางการขายพี่น้องบอกเลยว่าจะเป็นงานไลฟ์สด งานขึ้นห้างงานลงตลาดใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วสีสันเขาออกเยอะด้วย
ต้นทุนตกตัวเท่าไหร่ครับ
ฮะ
ต้นทุน
จำนวนตัวเท่าไหร่ครับแอด
จำนวนตัวจะอยู่ที่ประมาณงานกระโปรงวูเนาะ น้องตีให้สามร้อยห้าสิบบวกลบโดยประมาณเลยพี่
ใช่แล้ว สามร้อยห้าสิบเลยนะจ๊ะ
สามร้อยห้าสิบบวกลบโดยประมาณนะพี่นะเขาเป็นงานหนึ่งร้อยกิโลเนาะ
สามร้อยห้าสิบเลย
แปดบาท
ต้นทุนตกตัวละแปดบาทเท่านั้นพี่
ต้นทุน แปดบาท เว้ย
อ่ะน้องตีให้รวมซักรวมอบทำไรเสร็จเรียบร้อย
สิบบาท
สิบบาทอ่ะ ต้นทุนตกตัวละสิบบาทเท่านั้น พ่อค้าไม่ขายที่ได้ไปคงไม่ขายงานตัวสิบห้าบาทถูกไหม
ต้อง
บอกเลยว่าราคาดีนะพี่นะ เขาขายกันราคาแรงเหมือนกันนะกระโปรงวูเนาะ แล้วดูตัวนี้ให้ดูตัวนี้เลย อันนี้พี่แก้วได้ไปเลยให้ดูตัวนี้งานสวยมากพี่ งานสวยมากน้องบอกเลยถ้าเกิดได้ซักได้อบเรียบร้อยพี่อัพราคาได้อีก อัพราคาได้อีกนะพี่นะ กำไรแน่นอนกำไรหน่อๆเลย โอ้แล้วดูสีนี้ สีครีมสวยมาก
นี่ไอ้สีสีมันจะอยู่ด้านล่างหมดเลยนะนี่
ใช่ ขออนุญาตโกยได้ไหมพี่แก้ว น้องขออนุญาตโกยโชว์ให้หน่อยได้ไหม โอเคโกยเลยโกยเลยโกยหน่อย ใครอยากรับลูกใหม่นะพี่นะตอนนี้ ลูกรีวิวเป็นของพี่แก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครอยากรับลูกใหม่พิมพ์ เอฟ แปดสิบห้า เท่ากับจำนวนที่พี่ต้องการได้เลย
แฟชั่นเกิน
อุ้ยสวยนะ ว่าไม่ได้สวยเลย นี่พี่ งานสีสีมีงานแฟชั่นมี ขออนุญาตนะพี่นะ เสียงตันๆหน่อย ฝุ่นเยอะมากฝุ่นเยอะมาก นี่งานสวยๆแบบนี้ เป็นของพี่แก้วไปแล้ว สำหรับช่วงเช้าวันนี้ก็จะเป็นงาน เอฟ เจ หมดเลยนะพี่นะ สำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะจ๊ะพี่ช่วงเช้าวันนี้ก็จะเป็นงาน เอฟ เจ เด้อ จากไปมิตรตะวัน
คนดีคนเดิม
เออใช่อะไรเนี่ย ตอนนี้มีว่างเป็นกระสอบใหม่นะจ๊ะพี่ใครอยากรับกระสอบใหม่พิมพ์ เอฟ แปดสิบห้า ได้เลย โหแล้วงานสวยอะ งานสวยอะเอวตะขอเอวยางยืดมีปนมีคล้าไปนะพี่นะ เอวตะขอเอวยางยืดมีปนมีคล้ากันไปเอวซิปก็มี โหงานสวยอะ มีใครอยากรับลูกใหม่ไหมจ๊ะพี่ตอนนี้ลูกใหม่มีเท่าไหร่นะจ๊ะแอดเค้ก
สิบสองกระสอบค่ะ
โอเคลูกใหม่มี สิบสองกระสอบเนาะ
ใช่
นี่พี่ งานสวยๆเลย งานสวยๆแบบนี้เลย โหแล้วดูตัวนี้ดูตัวนี้ ตัวนี้คือแจ่มเลยอะ งานสวยมากนะพี่นะ โอเคเห็นงานในราวไหมพี่ งานในราวก็จะออกเป็นประมาณนี้เลยถ้าเกิดพี่เป็นงานนึกภาพไม่ออกนะพี่งานขึ้นห้างงานลงตลาดนี่พี่ สวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยอันนี้เป็นงานที่แบบยับหน่อยนะพี่นะเพราะว่างานเขาเป็นงานอัดกระสอบมาแต่ถ้าเกิดได้ซักได้รีดพี่น้องบอกเลยว่าสวยมากงานขึ้นราวแบบสวยเลย แน่นอนที่สุด
สวยจริงเอ้า
ใช่งานสวยๆเลยนะ นี่พี่ สำหรับกระสอบใหม่นะพี่นะ ใครอยากรับกระสอบใหม่ เอฟ แปดสิบห้า เอฟ แปดสิบห้า จ้ะพี่รหัส ซี เอฟ พิมพ์เข้ามาได้เลย หรือว่าพี่ๆคนไหนที่อยากรับกระสอบใหม่มากกว่าหนึ่งลูกนะพี่ อย่างเช่นพี่อยากได้สองกระสอบใช่ไหมพี่พิมพ์ เอฟ แปดสิบห้า เท่ากับสองเข้ามาได้เลยจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราโชว์งานในเราให้ดูกัน เดี๋ยวเราโชว์งานในเราให้ดูกันงานที่เหลือดีพี่แก้วเป็นลุ้นนะจ๊ะพี่นะแต่บอกเลยน้องบอกเลยว่างานสวยมากพี่แก้วโหขอโชว์อีกสักตัวแล้วกัน งานสวยมากจ้ะพี่ โอเค แต่แต่แด ช่วงเช้าวันนี้ก็จะเป็นงาน เอฟ เจ นะพี่นะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับผม งานที่น้องเปิดอยู่ตอนนี้จะเป็นงาน เอฟ เจ แปดสิบห้า กระโปรงวูน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโล ราคาดีมากพี่น้องบอกเลยราคาดีมากราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพี่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
ต้นทุนตกตัวละแปดบาทเอง
ใช่ต้นทุนตกตัวละแปดบาทซักรีดเรียบร้อยตกตัวละสิบบาทเท่านั้นน้องตีให้ประมาณนี้เลย งานสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยพี่ ใครอยากรับลูกใหม่นะพี่นะ เอฟ แปดสิบห้า พิมพ์เข้ามาได้เลยจ้ะ
ลูกไม้กับกางเกงยีน
ใช่
ลูกไม้กับกางเกงยีน เกงยีน
เกงยีน โอเค ใครรองานไหนอยู่ไหมจ๊ะพี่หรือว่าใครสนใจงานอะไรสามารถสอบถามแอดมินหน้าไลน์ได้เลยนะพี่นะ
ได้
หรือว่าอยากสั่งซื้อหรือสามารถสอบถามแอดมินหลังบ้านได้เหมือนกันพี่มีแอดมินหลังบ้านคอยตอบแชทอยู่เด้อ
ครับ
โอเคครับผม เอฟ แปดสิบห้า จ้ะพี่ลูกใหม่เนาะพี่เอาเป็นลูกใหม่ใช่ไหม งานสวยมากพี่น้องบอกเลย งานสวยมากงานดีมาก ไม่จกตานะพี่นะไม่จกตาน้องบอกเลย ไม่จกตาเรานำเสนอแบบตรงไปตรงมานะพี่นะ งานสวยๆแบบนี้พี่เพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแล้วพี่ดูตัวนี้พี่ดูตัวนี้เลย งานสวยมาก
มีส่วนลดอีกห้าร้อยเหลือสองพันสี่ร้อยครับ
เอ้ยไม่ใช่นะลูกรีวิว
ได้
โอเค โอเคครับพี่งานก็ประมาณนี้นะพี่นะฝากไว้ด้วยนะ เอฟ เจ แปดสิบห้า